สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการทำแบนเนอร์เคลื่อนไหวนะคะ โดยโปรแกรม Photoshop นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องสร้างงานขึ้นมาก่อนนะคะ กด Ctrl N นะคะ หรือไม่ก็ไฟล์หรือ New ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เข้ามาที่ Custom นะคะ คือปกติแบนเนอร์เนี่ย มันจะมีขนาด สมมติว่าถ้าเราต้องการนำแบนเนอร์ไปอัปโหลดในเว็บไซต์ ซึ่งบางเว็บเนี่ยเขาก็จะกำหนดขนาดพิกเซลของมันอยู่แล้วว่าต้องการได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องกำหนดตามเขานะคะ แต่ว่าถ้าเราทำเว็บไซต์เอง อยากเอาลงหน้าเว็บของเราเองเนี่ย เราต้องการเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถกำหนดได้เลย แต่ว่าทีนี้เราต้องการ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณเก้าสิบ พิกเซลนะคะ เราก็ตั้งค่าไปตามนี้ แล้วก็ Color Mode ก็ให้เป็น อาร์ จี บี นะคะ Resolution ก็ เจ็ดสิบสอง จากนั้นนะคะกดโอเคได้เลยนะคะ ก็จะมีหน้าต่างงานขึ้นมาตามที่เราตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็มาที่ Windows นะคะ แล้วก็ Timeline นะคะ ซึ่งมันจะเป็นหน้าต่างการทำงานแบบ Animation นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Photoshop เวอร์ชัน cs5 ลงไปเนี่ย มันจะเป็น Animation นะคะ มันจะอยู่ด้านบนประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็น cs6 ขึ้นไปนะคะ มันจะเขียนว่า Timeline ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย มันจะมีหน้าต่างการทำงานขึ้นมาอยู่ด้านล่างนะคะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้เราก็ไปที่ Create Frame Animation นะคะ เพราะว่ามันเป็น frame by frame นะคะ แล้วก็กดปุ่มได้เลยค่ะ ทีนี้มันจะมีเฟรมแรกขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ต้องทำการใส่สีขึ้นมานะคะ สมมติว่าเราต้องการให้ background เป็นสีฟ้านะคะ เราก็จิ้มสีได้เลยนะคะ เราจะเทพื้นสีนะคะ เราให้สีฟ้านะคะมาอยู่ด้านล่างนะคะ จากนั้นเรากด Ctrl นะคะ แล้วก็กด Backspace นะคะ ก็จะปูสีให้ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามีซอสที่เราต้องการไว้แล้วนะคะ อย่างเช่น เราลากเข้ามานะคะ เราพิมพ์ตัวอักษรหรือใส่รูปภาพเข้าไปได้เลยนะคะ สมมติว่าเฟรมแรกเนี่ย เราต้องการให้ขึ้นประโยคนี้นะคะ subscribe นะคะเฟรมที่สองเราต้องการให้เป็นชื่อช่องนะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปกระดาษนะคะ มันก็จะสร้างอีกเฟรมหนึ่งขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็มาจัดการในเฟรมที่สองนะคะ เราต้องการให้เขียนคำว่า probrain studio นะคะ โลโก้ตรงนี้เราไม่เอาละ เราปิดตาสำหรับเฟรมนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ก็ต้องพิมพ์ใหม่นะคะ เราย้อนกลับมาดูในเฟรมแรกนะคะ อ่ะพอเฟรมแรกมาปุ๊บมันจะมี เราต้องปิดตาตรงนี้ก่อนนะคะ Probrain Studio เฟรมที่สองนะคะ เราถึงมาเปิดตาตรงนี้นะคะ โอเค เราต้องการให้มันวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มาตั้งค่าตรงนี้นะคะ ตรง once นะคะ มันจะมีทางตัวเลือกให้นะคะ ก็คือมีให้เล่น สาม ครั้งแล้วก็จบนะคะ แล้วก็กับ forever forever คือเล่นลูปไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีวันจบ เราก็ให้เลือกมาที่ forever นะคะ จากนั้นเราลองเล่นดูนะคะ ปุ่มเล่นจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามันเร็วนะคะ เราไม่ต้องการให้มันเร็วแบบนี้นะคะ เราตั้งค่าตรงเวลาตรงนี้นะคะ สังเกตว่าตรงศูนย์ sec นี่นะคะ เราคุมมันทั้งสองข้างนะคะ ทีนี้มันจะมีให้เลือกนะคะ ว่าจะให้ความถี่ของมันประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็อาจ ศูนย์จุดห้า วิก็ได้นะคะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ เราจะปรับให้มันเล่นช้าเล่นเร็วได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ช้าสุดเนี่ยคือ สิบ วินะคะ ซึ่งมันอาจจะช้าเกินไป หรือว่าอันนี้คือเราอาจจะ other ก็ได้ แล้วเราก็ตั้งค่าตามใจของเราก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราเล่นได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เซฟไว้ก่อนนะคะ เป็นไฟล์ Photoshop นะคะ แล้วก็กดเซฟ คือเราสามารถนำไฟล์ พี เอส ดี มาแก้ไขได้ตลอดเวลานะคะ เราต้องการจะนำภาพตรงนี้ไปใช้ในเว็บไซต์นะคะ เราต้องทำการเซฟให้เป็นไฟล์ gif นะคะ ต้องเป็นไฟล์ gif เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นไฟล์ JPEG เนี่ย มันจะเป็นภาพนิ่ง มันจะไม่เล่นแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ Save for Web นะคะ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมา จากนั้นนะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ Animation เป็น Forever นะคะ โอเค แล้วก็ลองเล่นดูนะคะส่วนตรงนี้ก็เป็นค่าเริ่มต้นอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่ต้องไปปรับมันก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามาถึงเป็น JPEG เนี่ย เราก็ต้องปรับให้เป็นไฟล์ gif นะคะ ถ้าเป็นไฟล์ JPEG นะคะ เราจะเล่นไม่ได้นะคะ ต้องเป็นไฟล์ gif จากนั้นนะคะ มาดูตรงนี้ ไฟล์ที่เราเซฟไปนะคะ จะได้ แปดจุดสามศูนย์แปด เค บี นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ปรับเป็น สองร้อยห้าสิบหก เค บี พี เอส ก็ได้นะคะ จากนั้นถ้าเราอยากจะให้ preview ออกมาในรูปแบบเว็บไซต์นะคะ เราก็กดปุ่มตรงนี้ได้นะคะพอเราได้ภาพที่เราต้องการแล้วค่ะ เราก็เซฟนะคะ ตรงนี้ก็ให้เป็น image only นะคะ เซฟแต่รูปอย่างเดียวนะคะ ไม่เอา เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็กดเซฟได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราเซฟไปแล้วนะคะ ทีนี้เราต้องการให้มันแอนิเมชันแบบ smooth มากขึ้นนะคะ เรามีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเราก็ไฮไลท์ทั้งสองเฟรมนะคะ มาที่ไอคอนตัวนี้นะคะจะมีหน้าต่างขึ้นมานะคะ ตรงนี้มันจะเป็นการตั้งค่าเฟรมนะคะ คือถ้าเฟรมเยอะขึ้น มันก็จะ smooth มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเฟรมน้อยมันก็จะ smooth น้อยหน่อยนะคะ ทีนี้เราต้องการให้ได้ประมาณสัก ยี่สิบ เฟรมนะคะ จริงๆ ตรงนี้คือจะปรับมากปรับน้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา แต่ว่าเรายกตัวอย่างให้ว่าเป็น ยี่สิบ เฟรมนะคะ โอเค ทีนี้เราลอง play ดูก่อนนะคะ จะเห็นว่ามันช้านะคะ เราก็ปรับให้มันเร็วขึ้นนะคะ ก็คือกดตั้งแต่เฟรมแรกนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ถึงเฟรมสุดท้ายนะคะ กด Shift แล้วก็กดเฟรมสุดท้ายนะคะ มันก็จะเลือกทุกเฟรมให้นะคะ แล้วก็ทีนี้เราต้องการให้มันเร็วแบบว่าเร็วสุดๆนะคะ ก็คือ no delay ซึ่งมันจะ smooth แต่ทีนี้เราลองเล่นดูก่อนนะคะ โอเค จะเห็นได้ว่าตัวเฟรมตรงนี้นะคะ มันเร็ว มันไปเริ่มใหม่ คือเราต้องการให้เฟรมเนี้ยหยุดค้างสักหนึ่งวินะคะ แล้วค่อยกลับไปใหม่ โอเคค่ะ เราก็ลองเล่นใหม่อีกรอบนึงนะคะ ทีนี้เราต้องการให้เฟรมนี้นะคะ อยู่นานนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งวิเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ว่ามันแอนิเมชันตามความเหมาะสมของเราหรือยัง โอเคค่ะ ทีนี้มันก็จะ smooth มากขึ้นนะคะ เมื่อเราได้แบนเนอร์ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี นะคะ เพื่อเก็บไว้ใช้แก้ไขในครั้งต่อไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการเซฟเป็นไฟล์ gif เหมือนเดิมนะคะ Save for web เหมือนเดิมนะคะ โอเค เรามาลอง preview กันนะคะ มันก็จะเล่นตามที่เราต้องการที่เราตั้งตั้งค่าไว้ใน Photoshop นะคะ จากนั้นค่าก็คือตามเดิมนะคะ เราไม่ได้ไปปรับอะไรมันนะคะ ก็กดเซฟได้เลย วิธีที่สามนะคะ เราต้องการให้ภาพมัน animate แบบเลื่อนจากซ้ายไปขวา เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เราอาจจะลบเฟรมออกไปก่อนนะคะ สมมติว่าเราต้องการให้ตรงนี้นะคะ ขยับจากซ้ายมาขวาตรงนี้นะคะ เราก็เราจะลบตรงนี้ใหม่นะคะ โอเค เฟรมแรกนะคะ ทีนี้เฟรมที่สอง สร้างขึ้นมานะคะ ทีนี้เฟรมแรกเนี่ย เราเข้าไปแก้ไขที่เฟรมแรกนะคะ เฟรมแรกเราก็ย้ายให้มันอยู่ด้านซ้ายสุดนะคะ ให้มันเลยขอบเฟรมมันไปเลยก็ได้ ส่วนเฟรมที่สองนะคะ เราก็ลากมันมาให้มันอยู่ตรงกลาง งั้นเท่ากับว่าเราต้องการให้ตัวหนังสือนะคะ เลื่อนจากซ้ายมาขวานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะให้ตัวหนังสือ Probrain Studio โผล่เข้ามาอีกเฟรมหนึ่งนะคะ ซึ่งจะให้เคลื่อนไหวจากซ้ายไปขวาเหมือนกันนะคะ อันนี้ขั้นตอนนี้จะ advance ขึ้นนะคะ เฟรมที่สามเราก็ย้ายให้มันหลุดออกจากเฟรมนะคะ ส่วนคำว่า Probrain Studio นะคะ เราก็ให้มันหลุดออกนอกเฟรมด้านซ้ายเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะ เฟรมที่สี่ ให้คำว่า Probrain Studio มาอยู่ตรงกลางนะคะ เมื่อเราทำครบสี่เฟรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการ smooth ภาพนะคะ เราเข้ามาเป็นเฟรมที่หนึ่งกับเฟรมที่สองก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่ไอคอนนี้ได้เลย ทีนี้ความ smooth เราตั้งค่าให้มันเป็น ยี่สิบ เฟรมเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำตัวนี้นะคะ กับเฟรมนี้ สอง อันสุดท้ายนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบ เฟรม แล้วก็ลอง play ดูก่อนนะคะ มันช้ามากนะคะ หนึ่ง วินาที เราไม่ต้องการให้มันกระดึบกระดึบขนาดนี้นะคะ เราก็เลือกตั้งแต่เฟรมแรกจนเฟรมสุดท้ายนะคะ แล้วก็กด Shift No delay ไปเลยค่ะ แล้วก็ลอง play ดูนะคะ โอเคค่ะ พอเรา play เสร็จแล้วทีนี้เราก็ต้องมาเช็คดูว่าเราต้องการให้คำว่า subscribe นะคะ อยู่ค้างสักหนึ่งวินะคะ เราก็มาปรับตรงนี้นะคะ อันนี้คือเฟรมต่อไปนะคะ อันนี้เรามาปรับตรงนี้เป็นหนึ่งวินาทีนะคะ ก็คือเลื่อนจากซ้ายไปขวาแล้วให้อยู่ค้างสักหนึ่งวินะคะ แล้วก็คำว่า Probrain Studio เราก็ให้มันค้างหนึ่งวิเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้ เสร็จแล้วนะคะ ลอง play ดูนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เซฟเป็นไฟล์ พี เอส ดี เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ save for web อ่ะ ลอง preview ดู เมื่อเราได้ภาพที่เราต้องการนะคะ ก็เซฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานที่เราได้เซฟไว้ทั้งสามแบบนะคะ แบบแรกนะคะ เป็นกระพริบธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราลองดู แบบที่สองนะคะ แล้วก็แบบที่สามนะคะ เราสามารถนำแบนเนอร์ตรงนี้ไปใช้กับเว็บไซต์ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการทำแบนเนอร์ง่ายๆด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะ Subscribe กันได้นะคะที่ Probrain Studio นะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ